โอเค มาแล้วนะครับ รถด่วน 52 เชียงใหม่ กรุงเทพอภิวัฒน์ ผ่านเหรอ โอเค นี่ก็เป็นรถด่วนยามราตรีนะฮะ 52 เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ อัลสตอมทางขบวน หมายเลขอะไรครับ รับห่วงนะฮะ ไม่ได้จอดนะฮะ แต่จอดรับห่วงเฉยๆนะ 4113 อัลสตอมนะฮะ อัลสตอม อัลสตอม 4113 นะฮะ ไหลมาช้าๆ รับห่วงเฉยๆนะครับ รถจะไปจอดทิ้งที่สถานีนครสวรรค์ ลพบุรี อยุธยา รังสิต ดอนเมือง และสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ รถด่วนยามราตรีอีกขบวนหนึ่งนะฮะ บพห สีน้ำเงินมาด้วย ตามเวลาฮะ อยากนั่งอยู่เหมือนกันนะครับ อยากนั่งทุกขบวนเลย เอาง่ายๆนะฮะ โอเค ไปอย่างสวยงามฮะ ด่วน 52 เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ สุดยอด